ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้เราก็ได้เวลาเรียนแล้วนะคะ และสมาชิกของเราในวันนี้ก็จะมีน้องดรีมนะคะ มีน้องณดา มีน้องซัน แล้วก็มีน้องอัลฟานะคะ ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะพาเด็กนะคะ มาเรียนรู้เกี่ยวกับวิชาภาษาไทยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวิชาภาษาไทยนะคะ และสำหรับวิชาภาษาไทยของครูเฟื่องในวันนี้ครูเฟื่องจะพาเด็กๆนะคะ มาเรียนรู้เกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ ให้เด็กๆนะคะ หยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาได้เลยนะคะ สำหรับหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็คือหนังสือเล่มแบบเรียนภาษาไทยเบื้องต้นนะคะ หนังสือภาษาไทยแบบเรียนภาษาไทยเบื้องต้นนะคะ จะเป็นเล่มแบบนี้เลยนะคะ เจอหรือยังคะ น้องซันเจอแล้ว เดี๋ยวรออัลฟาแป๊บนึงนะคะ อัลฟากำลังไปหยิบหนังสืออ่าอัลฟามาแล้วอัลฟาเจอแล้วนะคะ ถ้าเด็กคนไหนเจอแล้วเปิดมาหน้านี้ได้เลยค่ะ สำหรับหน้านี้นะคะจะเป็นหน้าที่ยี่สิบแปดไทยนะคะ เลขยี่สิบแปดไทยจะอยู่ด้านบนฝั่งซ้ายมือนะคะ สำหรับเลขยี่สิบแปดนะคะจะมีสองนำแปดนะคะ เลขสองจะอยู่ด้านหน้า ส่วนเลขแปดจะอยู่ด้านหลังนะคะ ค่ะเด็กค่อยๆเปิดทีละหนึ่งหน้านะคะ เจอหรือยังคะ อ่าเจอแล้วใช่ไหมคะ ค่ะถ้าเกิดว่าเด็กๆเจอแล้วนะคะสำหรับหน้านี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดู พยัญชนะนะคะที่อยู่ด้านบนกันก่อนนะคะตรงหัวข้อด้านบนตรงนี้เลยนะคะ จะมีพยัญชนะนะคะอยู่ในวงกลมสีชมพูนะคะทั้งหมด
เนี่ยมีเสียงแล้ว
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
หนังสือเรียนมา
ทำไมเสียงมันเบาจัง
จะมีพยัญชนะนะคะทั้งหมดห้าตัวนะคะที่อยู่ในวงกลมสีชมพูนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะอะตอม อ่าเดี๋ยวเรารออะตอมแป๊บหนึ่งนะคะ อะตอมหยิบหนังสือแบบเรียนภาษาไทยเบื้องต้นนะคะ หนังสือแบบเรียนภาษาไทยเบื้องต้นค่ะ แล้วเปิดมาที่หน้ายี่สิบแปดนะคะ เดี๋ยวเรารอตองแป๊บหนึ่งนะคะ อ่าเดี๋ยวเพิ่งเปิดย้อนไปให้เพื่อนแป๊บหนึ่งอ่าหน้าหนังสือเล่มนี้เลยนะคะ เขาจะมีหน้าตาแบบนี้เลย อ่าอะตอมเจอแล้วอะตอมอะตอมเปิดมาหน้านี้ได้เลยค่ะ หน้าที่ยี่สิบแปดนะคะ หน้าที่ยี่สิบแปดจะมีเลขยี่สิบแปดไทยนะคะ
เขียนแล้ว
เลขยี่สิบแปดไทย ค่ะทีนี้นะคะสำหรับหน้านี้นะคะเราจะมาดูพยัญชนะนะคะที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะคะ พยัญชนะที่อยู่ด้านบนที่อยู่ในวงกลมสีชมพูด้านบนนะคะจะมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจะมีทั้งหมดห้าตัวนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูพยัญชนะตัวที่หนึ่งกันก่อนนะคะ สำหรับพยัญชนะตัวที่หนึ่งนะคะที่อยู่ในวงกลมสีชมพูนะคะ อ่าพยัญชนะตัวที่หนึ่งก็คือตัวนี้นะคะ อ่า สักครู่นะคะ อ่าพยัญชนะตัวที่หนึ่งตัวนี้นะคะเด็กลองสังเกตดูสิคะว่า
เปิดเสียงนี่ไม่ดังแล้วเหรอ
พยัญชนะตัวนี้
ไม่เอา
เขาคือตัวอะไรคะ
ดังแค่นี้เหรอ
ตัวนี้เขาคือตัวอะไรเอ่ย อ่าสำหรับพยัญชนะตัวนี้นะคะเขาก็คือพยัญชนะตัวทอทหารนั่นเองนะคะ
หอหา
ทอทหารนะคะเขาจะอ่านออกเสียงทอนะคะทอทหารทอ
หอหาซอ
อ่าเก่งมากเลยค่ะอะตอมอ่าต่อมานะคะพยัญชนะตัวต่อมาพยัญชนะตัวนี้นะคะก็คือพยัญชนะตัวทอธงทอนะคะทอ
เปิดไฟ
ทอโท
ธ
ทอ
งทออ่าเก่งมากเลยค่ะ
ทอโททอ
ต่อมานะคะพยัญชนะตัวต่อมา
เห็นไหม
พยัญชนะตัวนี้เขาคือ
ไม่มีเห็นไม่เห็นมีไม่เห็นมีพี่เหรอ
พยัญชนะตัว นอหนูนะคะ
มีแต่
นอหนูเขาจะอ่านออกเสียงนอค่ะนอหนูนอ ต่อมาค่ะพยัญชนะตัวนี้เขาคือพยัญชนะตัวบอใบไม้นะคะบอใบไม้เขาจะอ่านออกเสียงบอ บอใบไม้บอ ตัวสุดท้ายค่ะสำหรับพยัญชนะตัวสุดท้ายตัวนี้นะคะเขาคือพยัญชนะตัวปอปาค่ะปอปาเขาจะอ่านออกเสียงปอ ปอปา ปอ ค่ะทีนี้นะคะต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูอ่าตรงเด็กผู้หญิงคนนี้กันก่อนนะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะ โยงนะคะ รูปภาพนะคะ กับพยัญชนะที่มีความหมายตรงกันนะคะ อ่าโอเคนะคะ ค่ะทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูอ่ารูปภาพแล้วก็พยัญชนะนะคะ ที่อยู่ฝั่งนี้กันก่อนนะคะอ่าเด็กๆเห็นเขามีกำแพงกั้นไหมคะอ่าเขามีกำแพงกั้นไว้เราอย่าเพิ่งไปดูฝั่งนี้นะคะ ให้เด็กดูฝั่งนี้กันก่อนนะคะ รูปภาพรูปที่หนึ่งจะเป็นรูปภาพหนู รูปภาพรูปที่สองจะเป็นรูปภาพธงชาติไทยนะคะ รูปภาพรูปที่สามจะเป็นรูปภาพใบไม้ รูปภาพรูปที่สี่จะเป็นรูปภาพปลานะคะ แล้วก็รูปภาพรูปที่ห้ารูปสุดท้ายจะเป็นรูปภาพทหาร อ่าทีนี้เด็กๆทุกคนน่าจะรู้จักรูปภาพนะคะทั้งห้ารูปภาพนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนนะคะ ดูพยัญชนะฝั่งนี้กันอีกหนึ่งรอบนะคะ เขาจะเป็นพยัญชนะที่ยกมาจากพยัญชนะที่อยู่ด้านบนตรงนี้เลยนะคะ ที่ครูเฟื่องบอกเด็กๆแล้วนะคะอ่าว่ามีตัวอะไรบ้างนั่นเองนะคะ มาดูพยัญชนะตัวนี้เขาคือตัวอะไรเด็กๆจำได้ไหมคะ ตัวที่หนึ่งตัวนี้เลย เขาคือตัวอะไรเอ่ย อ่า สำหรับพยัญชนะตัวนี้นะคะเขาก็คือพยัญชนะตัวทอทงทอนั่นเองนะคะ อ่ามาดูตัวต่อมาค่ะ พยัญชนะตัวต่อมา พยัญชนะตัวนี้เด็กสังเกตดูสิคะว่าอ่าเขาจะมีรูปร่างลักษณะเป็นยังไงคะ เขาคือตัวอะไรเอ่ย อ่าพยัญชนะตัวนี้เขาคือพยัญชนะตัวบอใบไม้นั่นเองนะคะ แล้วบอใบไม้เขาจะมีรูปร่างลักษณะที่คล้ายๆกับปอปลาแต่ว่าเขาก็ยังมีความแตกต่างกันนะคะ อยู่ตรงที่บอใบไม้เขาจะมีหางสั้น แต่ถ้าเป็นพยัญชนะตัวปอปลาเขาจะมีหางยาวขึ้นไปด้านบนนะคะ สำหรับพยัญชนะตัวนี้เขาคือพยัญชนะตัวบอใบไม้บอ อ่าต่อมาค่ะ พยัญชนะตัวต่อมา พยัญชนะตัวนี้เขาคือพยัญชนะตัวนอหนูนอนะคะ นอหนูนอ ต่อมาค่ะ พยัญชนะตัวต่อมา พยัญชนะตัวนี้เด็กๆรู้ไหมคะว่าเขาคือตัวอะไรคะ อ่าสำหรับพยัญชนะตัวนี้นะคะเขาคือพยัญชนะตัวทอทหารนะคะทอทหารทอ ตัวสุดท้ายกันเลยค่ะมาดูตัวสุดท้ายนะคะตัวสุดท้ายตัวนี้พยัญชนะตัวนี้เขาคือพยัญชนะตัวปอปานะคะเพราะว่าปอปาเขามีหางยาวนะคะอ่าพยัญชนะตัวนี้จะมีรูปร่างลักษณะที่คล้ายๆกับบอใบไม้แต่ว่าเขามีหางยาวอ่าเขาคือพยัญชนะตัวปอปานะคะ ปอปา ปอ อ่าทีนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาโยงนะคะรูปภาพนะคะกับพยัญชนะนะคะให้เขามีความหมายตรงกันนะคะหรือว่ามีความสัมพันธ์กันนั่นเองนะคะ อ่ามาดูรูปภาพรูปที่หนึ่งกันเลยค่ะรูปภาพหนูเด็กๆคิดว่าเด็กๆจะต้องโยงรูปภาพหนูไปหาพยัญชนะตัวอะไรคะ อ่าถ้าเกิดว่าเป็นรูปภาพหนูเราก็จะต้องโยงมาหาพยัญชนะตัวนอหนูนอนั่นเองนะคะก็คือตัวนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาโยงนะคะรูปภาพหนูนะคะมายังพยัญชนะตัวนอหนูนอกันเลยนะคะ ค่ะเด็กๆสามารถโยงไปพร้อมๆกันกับพวกได้เลยนะคะ รูปภาพหนูโยงมาหาพยัญชนะตัวนอหนูนอนะคะ อ่าเสร็จหรือยังคะ ถ้าเสร็จแล้วมาดูรูปภาพรูปต่อมานะคะรูปภาพรูปนี้ก็คือรูปภาพธงชาติไทยนะคะ อ่าถ้าเกิดว่าเราเจอรูปภาพธงชาติไทยเราก็จะต้องโยงไปหาพยัญชนะตัวทอธงทอนะคะก็คือตัวนี้เลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะมาโยงรูปภาพธงชาติไทยนะคะไปหาพยัญชนะตัวทอธงทอนะคะ อ่าเด็กๆสามารถโยงไปพร้อมๆกันกับครูเฟื่องได้เลยนะคะ จะได้ทำไปพร้อมๆกันนะคะ อ่าเด็กๆเสร็จหรือยังเอ่ยถ้าเสร็จแล้วนะคะมาดูรูปภาพรูปต่อมากันเลยนะคะสำหรับรูปภาพรูปต่อมารูปภาพรูปนี้นะคะเขาคือรูปภาพใบไม้นะคะ รูปภาพใบไม้เราจะต้องโยงไปหาพยัญชนะตัวบอใบไม้บอนะคะเขาจะได้มีความหมายตรงกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาโยงรูปภาพใบไม้ไปหาพยัญชนะตัวบอใบไม้บอกันเลยนะคะ แบบนี้เลย อ่าเสร็จหรือยังคะ ถ้าเสร็จแล้วมาดูรูปภาพรูปต่อมานะคะ รูปภาพรูปต่อมารูปนี้นะคะก็คือรูปภาพปลานะคะ อ่ารูปภาพปลาเขาจะต้องมีอ่าความหมายตรงกันกับพยัญชนะตัวปอปาปอนะคะก็คือตัวนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาโยงรูปภาพปลามาหา พยัญชนะตัวปอปาปอกันเลยนะคะ อ่าเด็กๆเสร็จหรือยังคะ ถ้าเสร็จแล้วมาดูรูปภาพรูปสุดท้ายกันเลยนะคะก็คือรูปภาพทหารนะคะอ่ารูปภาพทหารเขามีความหมายตรงกันนะคะกับพยัญชนะตัวทอทหารทอนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาโยงจับคู่รูปภาพทหารไปยังพยัญชนะตัวทอทหารทอกันเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เสร็จหรือยังคะ ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูฝั่งนี้กันต่อเลยนะคะอ่าสำหรับฝั่งนี้นะคะก็มีรูปภาพเหมือนเดิมเลยนะคะรูปภาพรูปนี้คือรูปภาพทหารรูปภาพหนู รูปภาพปลา รูปภาพธงชาติไทยแล้วก็รูปภาพใบไม้นะคะ ส่วนพยัญชนะฝั่งนี้นะคะมาดูตัวที่หนึ่งกันก่อนนะคะ พยัญชนะตัวนี้ก็คือพยัญชนะตัวนอหนูนอนะคะ ต่อมาค่ะพยัญชนะตัวนี้นะคะคือพยัญชนะตัวปอปาปอ อ่าต่อมานะคะพยัญชนะตัวต่อมาคือพยัญชนะตัวทอทหารทอ ต่อมาค่ะพยัญชนะตัวต่อมาตัวนี้คือพยัญชนะตัวบอใบไม้บอ ตัวสุดท้ายนะคะพยัญชนะตัวสุดท้ายนะคะคือพยัญชนะตัวทอธงทอ อ่าทีนี้เดี๋ยวเราจะมาโยงจับคู่รูปภาพนะคะไปยังพยัญชนะให้มีความหมายตรงกันนะคะหรือว่ามีความสัมพันธ์กันเหมือนเดิมเลยนะคะรูปภาพรูปที่หนึ่งรูปภาพทหารอ่าเราจะต้องโยงไปหาพยัญชนะตัวทอทหารทอนะคะก็คือตัวนี้เลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะมาโยงพยัญชนะตัว ทอทหารทอนะคะกับรูปภาพทหารนะคะอ่าให้เขามีความสัมพันธ์กันหรือว่ามีความหมายตรงกันนั่นเองนะคะ แบบนี้เลยรูปภาพทหารโยงมาหาพยัญชนะตัวทอทหารทอนะคะ อ่าต่อมานะคะ รูปภาพหนู อ่ารูปภาพหนูเราก็จะต้องโยงไปหาพยัญชนะตัวนอหนูนอนะคะ ก็คือตัวนี้เลยนะคะ อ่าเด็กๆโยงรูปภาพหนูไปหาพยัญชนะตัวนอหนูนอได้เลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ อ่า เสร็จหรือยังคะ ถ้าเสร็จแล้วมาดูรูปภาพต่อมานะคะ ก็คือรูปภาพปลานะคะ รูปภาพปลาเขาจะต้องมีความหมายตรงกันนะคะ กับพยัญชนะตัวปอปาปอนะคะ ก็คือตัวนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาโยงรูปภาพปลานะคะ ไปหาพยัญชนะตัวปอปาปอกันเลยนะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะ รูปภาพธงชาติไทยนะคะ เขาก็จะมีความหมายตรงกันกับพยัญชนะตัวทอธงทอนะคะ เราก็จะโยงรูปภาพธงชาติไทย มาหาพยัญชนะตัวทอธงทอนะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ อ่ารูปภาพรูปสุดท้ายนะคะ ก็คือรูปภาพใบไม้นะคะ ใบไม้ อ่าเขาก็จะมีความหมายตรงกันกับพยัญชนะตัวบอใบไม้บอนะคะ ก็คือตัวนี้เลยนะคะ เราก็จะมาโยงพยัญชนะตัวบอใบไม้นะคะ กับรูปภาพใบไม้นะคะ ให้เขามีความหมายตรงกันนะคะ อ่าแบบนี้เลยนะคะ ค่ะเด็กเสร็จหรือยังคะ ถ้าเกิดว่าเด็กคนไหนยังไม่เสร็จก็สามารถดูของคุณพ่อเป็นตัวอย่างได้เลยนะคะ อ่าต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูเด็กผู้หญิงคนนี้ต่อกันเลยนะคะสำหรับเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะอ่าตัดพยัญชนะนะคะ มาแปะนะคะใต้ภาพนะคะ ให้มีความหมายตรงกันนะคะ แต่ว่าอ่าครูฟุ้งนะคะ กลัวหนังสือเรียนของเรานะคะ จะฉีกขาดนะคะอ่าเราจะมาใช้วิธีการเขียนนะคะ ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมแทนวิธีการตัดนะคะ อ่ามาดูรูปภาพรูปที่หนึ่งนะคะ จะเป็นรูปภาพทหารนะคะอ่าพยัญชนะที่เราจะต้องเติมลงไปในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ จะต้องเป็นพยัญชนะตัวอะไรคะ อ่าจะต้องเป็นพยัญชนะตัวทอทหารทอนั่นเองนะคะ เด็กสามารถเขียนไปพร้อมๆกันกับครูเฟื่องได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเด็กๆคนไหนยังเขียนไม่ได้เด็กๆก็สามารถให้ผู้ปกครองนะคะ คอยช่วยจับมือเขียนได้นะคะอ่าแต่ว่าเด็กๆคนไหน ถ้าเกิดว่าเขียนได้นะคะเด็กๆได้ลองนะคะลองเขียนด้วยตนเองนะคะใช้เป็นดินสอนะคะในการเขียนถ้าเกิดว่าเด็กๆใช้สีนะคะเด็กๆก็จะไม่สามารถลบได้นะคะหนังสือแล้วก็จะสกปรกนะคะ อ่าถ้าเกิดว่าเด็กๆเขียนไม่สวยหรือว่าเขียนไม่ถูกต้องเด็กๆก็สามารถใช้ยางลบลบแล้วก็เขียนใหม่ได้เลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะมาเขียนทอทหารอ่าลงไปในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ วิธีการเขียนจะเริ่มจากการม้วนหัววงกลมก่อนนะคะ อ่าเด็กๆม้วนหัววงกลม แล้วก็ลากตรงลงมา ลากเฉียงขึ้นไปด้านบน โค้งไปด้านหลังแล้วก็ลากตรงลงมาแบบนี้เลยนะคะ อ่าก็จะเป็นพยัญชนะตัวทอทหารทอนั่นเองนะคะ อ่าครูเฟื่องอาจจะเขียนให้เด็กๆดูไม่ค่อยสวยนะคะเพราะว่าครูเฟื่องใช้เมาส์นะคะหรือว่าใช้คอมพิวเตอร์นะคะในการเขียนนะคะครูเฟื่องอาจจะบังคับอ่าคอมพิวเตอร์นะคะยากนิดนึงนะคะบังคับเมาส์นะคะก็เลยเขียนไม่ค่อยสวยเพราะฉะนั้นเด็กๆใช้เป็นดินสอเขียนนะคะเด็กๆเขียนให้สวยๆของของครูเฟื่องเลยนะคะ อ่าต่อมานะคะมาดู รูปภาพรูปต่อมานะคะก็คือรูปภาพธงชาติไทยนะคะพยัญชนะที่เราจะต้องเติมลงไปในช่องสี่เหลี่ยมที่อยู่ด้านล่างรูปภาพธงชาติไทยนะคะก็จะต้องเป็นพยัญชนะตัวทอธงทอนะคะก็คือตัวนี้นะคะ จะเริ่มจากการลากตรงลงมา ลากตรงไปด้านหลัง ลากตรงขึ้นด้านบน โค้งไปด้านหน้าแล้วก็โค้งไปด้านหลังแบบนี้เลยนะคะก็จะกลายเป็นพยัญชนะตัวทอธงทอนะคะ อ่าแบบนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะ อ่ามาดูรูปภาพรูปต่อมาก็คือรูปภาพหนูนะคะ อ่าถ้าเราเจอรูปภาพหนูพยัญชนะที่เราจะต้องเติมลงไปในช่องสี่เหลี่ยมที่อยู่ด้านล่างรูปภาพหนูก็จะต้องเป็นพยัญชนะตัวนอหนูนอนั่นเองนะคะก็คือตัวนี้นะคะ อ่าวิธีการเขียนเราก็จะมาเริ่มจากการม้วนหัววงกลมกันก่อนนะคะ ม้วนหัววงกลม ลากตรงลงมา อ่าลากเฉียงไปด้านหลังม้วนหัว แล้วก็ ลากตรงขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นพยัญชนะตัวนอหนูนอนะคะ อ่าเสร็จหรือยังคะ อ่าถ้าเสร็จแล้วนะคะมาดู รูปภาพรูปต่อมากันเลยนะคะสำหรับรูปภาพรูปต่อมานะคะก็คือรูปภาพใบไม้นะคะ อ่ารูปภาพใบไม้ อ่าทีนี้เราก็จะต้องเติมพยัญชนะที่อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะตรงข้างล่างรูปภาพใบไม้นะคะพยัญชนะตัวนี้ที่เราจะเติมนะคะจะต้องเป็นพยัญชนะตัวบอใบไม้บอนั่นเองนะคะเขาจะได้มีความหมายตรงกันนะคะถ้าเกิดว่ารูปภาพใบไม้เด็กเติมพยัญชนะตัวปอปาปอลงไปได้ไหมคะ
เดี๋ยวคอยดูครูเขียนนะ
เติมลงไปไม่ได้นะคะพยัญชนะตัวปอปาก็จะต้องอ่าสัมพันธ์กับรูปภาพปลานะคะเพราะฉะนั้นรูปภาพใบไม้ก็จะต้องเติมพยัญชนะตัวบอใบไม้บอนะคะ เริ่มจากการม้วนหัววงกลมเหมือนเดิมเลยค่ะ ม้วนหัววงกลม ลากตรงลงมา ลากตรงไปด้านหลัง แล้วก็ลากตรงขึ้นไปด้านบนแบบนี้เลยนะคะ อ่าอย่าลืมนะคะว่าพยัญชนะตัวบอใบไม้เขาจะหางสั้นนะคะเด็กๆอย่าเขียนเลยขึ้นไปด้านบนนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะกลายเป็นปอปลาทันทีเลยนะคะ อ่าพยัญชนะตัวบอใบไม้เขาจะหางสั้นนะคะแบบนี้เลยนะคะ อ่าเสร็จหรือยังคะ อาจจะเขียนยากนิดนึงนะคะไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราอ่าค่อยๆฝึกกันไปเรื่อยๆนะคะถ้าเด็กๆได้ลองฝึกเขียนด้วยตนเองนะคะต่อไปเด็กๆจะได้เขียนได้ด้วยตนเองนะคะ ไม่สวยไม่เป็นไรนะคะ เด็กๆได้ลองเขียนลองดูนะคะ อ่าทีนี้นะคะมาดู อ่ารูปภาพรูปสุดท้ายกันเลยนะคะสำหรับรูปภาพรูปสุดท้ายรูปภาพรูปนี้นะคะก็คือรูปภาพปลานะคะ พยัญชนะที่เราจะต้องเขียนนะคะในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ก็จะต้องเป็นพยัญชนะตัวปอปาปอนั่นเองนะคะก็คือตัวนี้เลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะมาเขียนพยัญชนะตัวปอปาไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เริ่มจากการม้วนหัววงกลม ลากตรงลงมา ลากตรงไปด้านหลังแล้วก็ลากตรงลากตรงขึ้นด้านบนแบบนี้เลยนะคะ อ่าเด็กๆสามารถลากหางของเขานะคะเลยกรอบสี่เหลี่ยมขึ้นไปด้านบนได้นะคะเพราะว่าพยัญชนะตัวปอปาปอเขาจะมีหางยาวนะคะเราสามารถลากเลยเส้นขึ้นไปตรงนี้ได้นะคะส่วนบอใบไม้เขาจะหางสั้นนะคะเด็กๆอย่าลากขึ้นไปแบบนี้นะคะถ้าเกิดว่าลากขึ้นไปแบบนี้เขาจะกลายเป็นพยัญชนะตัวปอปาทันทีแบบนี้ผิดนะคะ อ่าบอใบไม้จะเป็นแบบนี้นะคะ จะหางสั้น ส่วนปอปลาจะหางยาวนะคะ อ่าเด็กๆเสร็จหรือยังคะ ค่ะ ถ้าเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมถ่ายภาพการบ้านส่งครูเฟื่องด้วยนะคะ แล้วถ้าเด็กๆคนไหนยังไม่เสร็จนะคะ อ่า เด็กๆสามารถดูของครูเฟื่องเป็นตัวอย่างได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วทีนี้นะคะ เดี๋ยวครูเฟื่องจะให้เวลาเด็กๆนะคะ ได้ทำให้เสร็จให้เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้นะคะก็หมดเวลาแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ได้หมดเวลาแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้เรามีอ่าเรียนคาบพิเศษนะคะ ก็คือวิชาภาษาอังกฤษนะคะ อี ซี ซี นะคะ ของ Teacher นั่นเองนะคะ Teacher Mark นะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันนะคะกับ Teacher นะคะ ในเวลา เก้านาฬิกาห้าสิบนาทีนะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะจากกันนะคะ เดี๋ยวก็จะมาเก็บภาพสวยๆกันก่อนนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ยิ้มสวยๆให้ทุกคนคนละหนึ่งภาพนะคะ ค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ อ่า ถ้าพร้อมแล้วนะคะก็จะเก็บภาพแล้วนะ อ่า เด็กๆยิ้มสวยๆนะคะ อ่า หนึ่ง สอง สาม ค่ะ เด็กๆยิ้มค่ะ โอเค อ่า ได้แล้วนะคะ ค่ะ ทีนี้นะคะสำหรับวันนี้คุณจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่นะคะ ในคาบของ Teacher นะคะ เก้านาฬิกาห้าสิบนาทีนะคะ บ๊ายบายค่ะ มาเจอกันใหม่นะคะ